สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเฝ้าไร่ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคาย ดำเนินโครงการสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลนาดี อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย กรมการพัฒนาชุมชนได้ส่งเสริมให้มีการนำข้อมูลสารสนเทศของชุมชน เช่น ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน หรือข้อมูลจปฐ.ข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน หรือข้อมูลกชช2ค และข้อมูลอื่นๆ มาใช้ประโยชน์ เป็นปัจจัยนำเข้าสู่กระบวนการพัฒนา เพื่อมุ่งสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน โดยกำหนดให้ทุกจังหวัดจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อให้เป็นตำบลต้นแบบในการนำข้อมูลสารสนเทศชุมชน มาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยในปี 2564 จังหวัดหนองคายดำเนินโครงการสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัด มีพื้นที่เป้าหมายเป็นตำบลนาดี อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย ตำบลนาดี เป็นหนึ่งใน 7 ตำบลที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเฝ้าไร่ระยะทาง 9.7 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดหนองคายระยะทาง 80.4 กิโลเมตร มีเนื้อที่ 31 ตารางกิโลเมตร มีหมู่บ้านในเขตการปกครอง 7 หมู่บ้าน มีครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริงตามข้อมูลจปฐ.ปี 2562 จำนวน 789 ครัวเรือน จำนวนประชากร 2,700 คน แยกเป็นชาย 1,348 คน หญิง 1,352 คน ตำบลนาดีมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มบางส่วน มีแม่น้ำสงครามไหลผ่านในพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านนาดี และหมู่ที่ 4 บ้านโนนต้อง พื้นที่ส่วนใหญ่เหมาะแก่การทำการเกษตร ตำบลนาดีมีกลุ่มอาชีพกลุ่มโอท็อปมากมาย อาทิ กลุ่มเย็บผ้าบ้านเจริญสุข กลุ่มโอท็อปบ้านดอนเม็ก กลุ่มโอท็อปบ้านโนนยาง กลุ่มทอเสื่อกก กลุ่มแปรรูปปลา กลุ่มเลี้ยงปลาโค กลุ่มจักสานบ้านโนนต้อง รวมทั้งมีแหล่งท่องเที่ยวล่องแพแม่น้ำสงคราม การจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ได้รับการสนับสนุนจากกำนันตำบลนาดี จัดให้มีสถานที่ทำการตำบลสารสนเทศภายในที่ทำการกองทุนหมู่บ้านบ้านเหล่าเจริญ รวมทั้งสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์ ระบบอินเทอร์เน็ตและสิ่งอื่นๆ เพื่อให้บริการและสนับสนุนการดำเนินงานพัฒนาสารสนเทศตำบล โดยกลไกในการขับเคลื่อน คณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลนาดี ได้จัดเวทีสร้างความรู้ความเข้าใจ แลกเปลี่ยนเรียนรู้และการถ่ายทอดการใช้โปรแกรม CIA โปรแกรม การจัดทำระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์หรือ GIS ให้กับกลุ่มเป้าหมาย ประกอบด้วย กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล หน่วยงานภาคี และผู้แทนในตำบลจำนวน 35 คน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนุชสุทธิศรี เป็นหนึ่งในคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลนาดี ฝ่ายส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ค่ะ คณะทำงานขับเคลื่อนตำบลสารสนเทศของตำบลนาดี ได้นำข้อมูลกบทกชช2ค วิเคราะห์นำข้อมูลโปรแกรม CIA เพื่อจัดลำดับปัญหา 5 ด้าน พบว่าตำบลนาดีมีปัญหาด้านการพัฒนาอาชีพมากที่สุด
คณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลนาดี ได้วิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศระดับหมู่บ้าน โดยโปรแกรม CIA โปรแกรม และทำการเปรียบเทียบข้อมูลการวิเคราะห์ปัญหาทั้ง 7 หมู่บ้านในตำบลนาดี พบว่าปัญหาระดับที่ 1 คือปัญหาด้านการพัฒนาอาชีพจำนวน 4 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ 57.14 ของตำบล ได้แก่ บ้านนาดีหมู่ที่ 1 บ้านเหล่าเจริญหมู่ที่ 3 บ้านดอนเม็กหมู่ที่ 5 และบ้านนาโอดมหมู่ 6 ปัญหารองลงมาคือ ปัญหาด้านการจัดการความเสี่ยงชุมชนจำนวน 2 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ 28.57 ของตำบล ได้แก่บ้านโนนยางหมู่ที่ 2 บ้านโนนต้องหมู่ที่ 4 และปัญหารองลงมาลำดับสุดท้าย คือ ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจนจำนวน 1 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ 14.29 ของตำบล ได้แก่ บ้านเจริญสุขหมู่ที่ 7 เมื่อได้ผลการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม CIA โปรแกรมแล้ว ได้นำผลการวิเคราะห์ข้อมูลและปัญหาความต้องการ ไปใช้ในการวางแผนแก้ปัญหา โดยบรรจุลงในแผนพัฒนาหมู่บ้าน และแผนพัฒนาตำบลนาดี พร้อมทั้งได้นำเสนอโครงการที่ส่งเสริมและพัฒนาด้านการพัฒนาอาชีพ ตามผลวิเคราะห์ข้อมูลตำบลนาดี ด้วยโปรแกรม CIA โปรแกรม และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สารสนเทศตำบลนาดี ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ผ่าน Facebook ตำบลสารสนเทศนาดี ไลน์กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลนาดี เว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคาย และเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเฝ้าไร่